หลักสูตรนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรต้นแบบของสหประชาชาติสำหรับประเทศกำลังพัฒนานะครับ
ในต่างประเทศไม่ว่าในทางยุโรปอเมริกาต่างๆเนี่ยยอมรับศาสตร์ของการฝังเข็ม และสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ดี ดีกว่าบางครั้งดีกว่าการใช้ยาแก้ปวดมากมาย
มหาวิทยาลัยทางแพทย์ในอเมริกานะครับที่มาศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเขายอมรับหลักสูตรเราถือว่าเป็นหลักสูตรในฝัน
อย่างนักศึกษาปีหนึ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เรียนอโรมาเทอราปีเรื่องของน้ำมันหอมระเหย
การเรียนรู้ของคณะการแพทย์แผนตะวันออกนะครับมันจะมีองค์ความรู้2ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของภูมิปัญญาการแพทย์ซีกโลกตะวันออกแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเทคโนโลยีหรือว่าโน้ตฮาวนะครับในการที่จะพัฒนาองค์ความรู้ของการแพทย์ซีกโลกตะวันออกให้มีความ smart ให้มีความทันสมัยแล้วก็เป็นสากล
ในปัจจุบันเนี่ย โรงพยาบาลหลายแห่ง นะครับซึ่งโดยเฉพาะทางกระทรวงสาธารณสุขนี่ก็เริ่มเปิด การรับอัตรา แพทย์แผนไทย
ความสุขก็คือการรักษาความสุขที่ได้มาเรียน
มันเป็นความภาคภูมิใจอะค่ะที่พี่เราสามารถรักษาคนไข้ให้หายได้
เราอยากรักษาคน เราอยากดูแลคน เราอยาก มอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ไม่มีทางเลือก
คณะการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต